มุ่งพัฒนาหมู่บ้านสู่การขับเคลื่อนยกระดับประเทศ กระทรวงมหาดไทยได้จัดทำประกาศเรื่องวันคณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งคณะกรรมการหมู่บ้านถือเป็นกลไกของหมู่บ้านที่ใกล้ชิดประชาชน รู้และเข้าถึงข้อมูล สภาพพื้นที่ ปัญหา และความต้องการของประชาชนในหมู่บ้านดีที่สุด คณะกรรมการหมู่บ้านถือกำเนิดขึ้นครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2486 ประกอบด้วย ผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน มีหน้าที่เสนอข้อแนะนำและให้คำปรึกษาแก่ผู้ใหญ่บ้าน เกี่ยวกับภารกิจที่จะต้องปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ เพื่อให้การบริหารจัดการในหมู่บ้าน สอดคล้องกับสภาวะการที่เปลี่ยนแปลงของสังคม กระทรวงมหาดไทยจึงได้ปรับปรุงโครงสร้างและอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการหมู่บ้าน ให้มีโครงสร้างที่เปิดโอกาสให้ผู้แทนจากกลุ่มองค์กรในหมู่บ้าน สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนภายในหมู่บ้าน โดยผ่านการคัดเลือกของชาวบ้าน เข้ามามีส่วนร่วมและกำหนดให้มีหน้าที่ช่วยเหลือ แนะนำ และให้คำปรึกษาแก่ผู้ใหญ่บ้านเกี่ยวกับกิจกรรมอันเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ทำหน้าที่บูรณาการการแก้ไขปัญหา และพัฒนาหมู่บ้านให้มีเอกภาพ หมู่บ้านมีความเข้มแข็ง ก่อประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน ที่ผ่านมาคณะกรรมการหมู่บ้านได้มุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละทำงาน ตามอำนาจหน้าที่ด้วยจิตสาธารณะ จนสามารถสร้างความเข้มแข็งให้เกิดแก่หมู่บ้านได้เป็นจำนวนมาก คณะกรรมการหมู่บ้านมีหน้าที่รับผิดชอบมากมายหลายด้าน เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพ จึงได้แบ่งหน้าที่เป็น 6 คณะในการประกอบการทำงาน ได้แก่ ด้านอำนวยการ ด้านการปกครองรักษาความสงบเรียบร้อย ด้านแผนพัฒนา ด้านส่งเสริมเศรษฐกิจ ด้านสังคม สิ่งแวดล้อมและสาธารณสุข ด้านการศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เพื่อรองรับปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน และเพื่อให้ได้รับการแก้ไขคณะในการประกอบการทำงานทั้ง 6 จะเก็บข้อมูลในงานแต่ละด้านอย่างละเอียดสมบูรณ์ พร้อมจะนำข้อมูลมาใช้ในการจัดทำแผนพัฒนาสำหรับหมู่บ้าน ข้อมูลของหมู่บ้านจะประกอบด้วยข้อมูลพื้นที่อาณาเขตของหมู่บ้าน ลักษณะท้องที่ จำนวนครัวเรือน จำนวนประชากร จำนวนผู้สูงอายุ คนพิการ แยกเป็นชายหญิงและเด็ก ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านอาชีพ ด้านผู้ว่างงาน ด้านการศึกษา ศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ด้านสาธารณสุข ด้านสังคม ด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้านกลุ่มองค์กรชุมชน และเครือข่ายองค์กรชุมชน และด้านปัญหาที่สำคัญของหมู่บ้าน ล่าสุดเมื่อปีพุทธศักราช 2561 ได้จัดทำโครงการคัดเลือกหมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุขขึ้น โดยดำเนินการคัดเลือกหมู่บ้านทั่วประเทศ จากระดับอำเภอสู่ระดับจังหวัด ระดับเขต และระดับภาค รวมหมู่บ้านที่ได้รับการคัดเลือกจากทั่วประเทศ 18 หมู่บ้าน เพื่อสร้างขวัญกำลังใจในการทำงาน และเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติให้แก่คณะกรรมการหมู่บ้าน กระทรวงมหาดไทยจึงได้นำความกราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ขอรับพระราชทานถ้วยรางวัลเกียรติยศให้แก่หมู่บ้านที่ชนะเลิศการประกวดในระดับภาค และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานถ้วยรางวัลเกียรติยศให้หมู่บ้าน นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และหมู่บ้านที่ได้รับคัดเลือกระดับเขต จะได้รับโล่รางวัลจากพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ซึ่งหมู่บ้านแต่ละแห่งที่ได้รับรางวัลจะมีความเป็นเอกลักษณ์ และมีผลงานที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไป หมู่บ้านเปรียบเสมือนรากฐานของแผ่นดิน หากรากฐานมีความแข็งแรง ประเทศชาติย่อมแข็งแรงและมั่นคง คณะกรรมการหมู่บ้าน ซึ่งเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนงานของทุกภาคส่วนในหมู่บ้าน จะต้องประสานการทำงานบริหารและพัฒนาหมู่บ้านให้เกิดความเข้มแข็ง อันจะส่งผลรวมต่อการพัฒนาประเทศ เมื่อหมู่บ้านเข้มแข็งแล้ว ก็จะส่งผลให้เกิดความเป็นปึกแผ่นของแผ่นดิน จึงส่งผลดีในการแก้ไขปัญหาได้ง่ายขึ้น และพัฒนาประเทศโดยรวมให้เจริญก้าวหน้า ดังนั้นเพื่อเสริมสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติงาน และเพื่อแสดงให้เห็นว่าทุกภาคส่วนเล็งเห็นประโยชน์และความสำคัญของคณะกรรมการหมู่บ้าน กระทรวงมหาดไทยจึงประกาศกำหนดให้วันที่ 9 มีนาคมของทุกปี เป็นวันคณะกรรมการหมู่บ้าน